บ่เอาขามันสิย่างได้เนาะ
อ่า ขอบคุณเด้อที่ถือ ที่ถือสารให้ย่าอีก
ทุกงาน
<laughs> ทุกงาน
งาน
<laughs> ทุกงานไปด้วยกันนะจะถือให้
แผนก
โฟโตนี่จบปูเอ้
ค่ะ
กล้องลงมาหรือยังเมื่อกี้
ยถือสารให้ย่า
ขาแข้งเอาแล้วบ่
ถือสารให้ผู้เฒ่า ขาแข้งเอาระบอกว่าสั้น
บอกเจ้าของนั่นเป็นหยัง
ไป <laughs> เอาแล้วไป
ก็จะไปไลฟ์ TikTok เอาสติกเกอร์
วันนี้
เอา <laughs> วางแผนเรียบร้อยบอก
วันนี้ขาใครขามัน
ว้ายใส่เสื้อเสือ
เสื้อเสื้อเสือไป
อ้าว power bank เขาอยู่ไหน
เอา อยู่ในกระตาหันแหละ
มีเสือก็มีทั้ง TikTok มีทั้งอะไรเนาะเสือเนาะ
อ่า อ่าป้าดา
เอ้าคอยกับ พ่อกับ
ป้าดาได้อะไรบ้างป้าดา
เฮ้ย
อะไรอุปกรณ์
ได้ผ้าห่ม
เขาไม่ได้เอา power bank มาเหรอเมื่อกี้
อ่า
ได้ผ้าห่มได้
อืม
หมวก
ไม่มี power bank จริงด้วยค่อยลืม
น่ะกับมด ไฟแล้วก็ไม่ต้องไล่ละเสือเอ้ย ไปไป
ไปแล้วมีตรงไร
ค่อยนะคิดในใจว่าค่อยอาจจะคลิปนึงแล้วค่อยจะนั่งเบิ่งให้สมใจค่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซี
<laughs>
ทุกท่าน
ห่วยสวัสดีแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ เราก็มาแล้วนะคะ
อืมสวัสดีแล้วได้เฮ้ยไป
ค่อยว่าค่อยไม่ได้ลืม
ค่อยจะไปถ่ายคนถือสารนี่แหละ
มีทั้งผ้าห่ม มีทั้งสาดนะคะ มีทั้งหมอนนะคะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยาที่กกอกนะคะ
ไปดูหมอลำกันนะคะ
ลองของใหม่เลย
อันนี้อุปกรณ์บอกอุปกรณ์
โอ้ ของใหม่ต้องโชว์แต่มันประกอบมาจาก
อ่ามือไอ้ปุ๊มือไอ้ปุ๊ซื้อมาให้
ของใหม่กับพ่อปลายของไม่หลา
อันยัง
มันเป็นเพอ
ผมไม่ได้ประกอบมาจากบ้านประกอบมา
มันเป็นแนวเลย
ยังไม่ได้ประกอบอยู่
จากนี่
ยังไม่ประกอบเลย
บ่
โอ้
โอ้
ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
ยังบอกของใหม่เนาะ
มาใหม่
ยังไม่ได้ประกอบเลยไอ้ปุ๊ทำไมไม่
นี่นะคะ มีสาดมีหมอนมีผ้าห่มด้วยนะคะเอฟ
ประกอบให้เอาวางไว้
ซี
วางไว้ก่อนก็ได้ซ่านนะ
ดูหมอลำกันนี่หัวหน้า
ไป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 ประกอบญี่ปุ่นแล้วเจ้าจะประกอบเนี่ยเดี๋ยวนี้
หัวหน้าเราพาไปแล้ว
อ่ะก็ประกอบ
เจ้ากับสีไทยบอกเพื่อนกับสีไทยของเพื่อน
เออกระถ่ายแล้วเนาะของผู้ของมันเนาะ อ้าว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 หัวหน้าเสือวิ่งแล้ว อ้าวอ้าวได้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  ไปเอาเขาเขาไปจอดนี่
คนเยอะ
นั่น
ตอนนี้ออกเนี้ย
ไป เอาเราเดินไปประมาณกิโลหนึ่งบ่นี่ กิโลหนึ่งบ่ปุ๊ ไป รถเป็นหมื่นหมื่นคัน เอฟ ซี เขามาดูหนู สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้โหเจ้า บ่มักได้ไปก่อนเจ้า
ไปแล้วบ่ เอ้ยหันดองดองเห็นเนาะ หันดองดองเห็นเนาะ อินทิรา บ่ค่อยไม่ไม่อินทิราหันดองดองแท้ผู้
ฟัง ฟังไม่เป็นไม่รู้เรื่องค่อยไม่ได้ค่อยรู้ชอบเหมือนเอาไปนะ
อืม เออค่อยเป็นคนไทย หันแท้เนาะอินทิรา
จะรีบถ่ายทำไมเดี๋ยวจะจะลงมีก็ในนู้นน่ะ
บ่ท่าคู่หูเลย อ้าวก็ถ่ายบรรยากาศย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
ใส่พาคนข้ามทางหน่อยเด้อ
เดี๋ยวให้รถคันขาวคันคันพิกอัพไปก่อน
ป้า
ไปขุดมาแต่ไหนเสื้อเสือเนี่ย
รถเป็นหมื่นหมื่นคัน
ฮะ
ขุดมาจากไหน
เสื้อเสือตั้งแต่สมัยทำ YouTube ปีแรก
ไหนทำยูทูบเลย
<laughs>
ทำไมเสือทำยูทูบใหม่ๆ
เฮาสิข้ามทางได้บ่นี่ป้าโคตรมันยังรถกระดักกระดอได้เนี่ย
อะไรบ่นอะไร
รถหลายไปไม่ได้
พามาดูหมอลำอย่าบ่นสิ
มันรถเยอะนี่พอเลิกลากระดักกระดอเฮาสิไปได้อยู่บ่นี่
ไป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 
บอกได้เลยว่าเป็นการมาดูหมอลำครั้งแรกในชีวิตที่เห็นรถจอดเต็ม
ไป
โอ
สองข้างทางทุก
แมน
ถนนเลยคุณผู้ชม
รถเยอะมากนะคะ
นับได้ประมาณ แปดพันห้าร้อยสี่สิบหก คันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยห้ามไปนะไม่ได้เดี๋ยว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  ตื่นเต้นตลอด โอ้ยทุกคนก็ต้องมีเสือ
รถมีทุกซอยเลยนะนี่
ฮะ โอ้ยยังเขาทำอะไรกันเข้า เข้าทั้งหลังเลยบ่เฮาเฮาทั้งเลิฟมานี่ ถ้าเฮาจอดทางในล่ะเฮาก็มืออ้อญะเนาะ
หนึ่งของประเทศไทย สาวน้อยน้อยฟันแผ่นเกิดอยู่ในป่า ในวันนั้นตบมือกัน
มีท่านมีท่านมีท่าน
แม่พัฒนาคือกันครับ
พูน
นามสกุลหนึ่งเฮาอุดม ครับ เป็นเครือข่ายของบ้านของตลาด
ป้าเวทีปันตึกสองสั้น
เข้าในเฮาอุดม
เวทีตึกสองชั้นพี่น้องเอ้ย
ขออย่างเดียวอย่าทะเลาะกันนะครับ มีความสุข ที่ดีแก่โรงพยาบาล
โอ้
มันเหมือนกันนะครับ
มาถึงงานแล้ว
ตบมือครับตบมือแน่
ป้า
บานี้ ท่านวิวัฒน์สุทธิวงศ์เป็นนายแพทย์เมื่อสองปีก็ให้สองแสน
โอ้เพนเหลอ
อีกเมื่อแปดปีก่อนท่านสำเนียงสุทธิวงศ์ให้แอร์ใหญ่อยู่ที่ไอ้
ไหน
ห้องไอ้ยาประมาณล้านกว่าบาท
ป้า
ซึ่งวันนี้เนี่ยเงินเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยบาท
สายสาดเฮา
จะมอบให้นะ โอ้วันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ย่า
โดย ท่านผู้ในการมอบหมายให้คุณจารุ
เจอนี่
คนคนคน
วรรณ ปกิรณะคุณหมอป๋อมนะครับกับทีมงาน
ว่าปูเสือไว้ตรงไหนนะคะตอนนี้คนเต็มไปหมดแล้วนะคะ
หาเสือไม่เจอแล้ว
หนึ่งแสนบาทนะครับปรบมือให้กับตระกูลสุทธิวงศ์หน่อยนะครับ
ตรงนั้นนี่ไม่มีเจ้าของบอก ตรงนั้นอ่ะไม่มีเจ้าของ
เราคุณไหม เราทราบว่าโรงพยาบาลกำลังมีการปรับปรุงรีโน
ไปเดินไปดูไป
จื้ออยู่บ่
เวทห้อง อี อาร์ แล้วก็ห้อง
จำได้ไหม
ตอนนี้เสือกำลัง
ผู้ป่วยนอกนะครับดังนั้นจึงขอ
หาทางเข้าไม่
มองหา
อนุญาต
ได้
อยู่นะคะ
เป็นคณะนะครับ
ไม่ใช่หรอกมันว่างๆนะบ่เฮาโดนเฮานะ
ก็ พร้อมแล้วโดยบุตรสะใภ้ของพี่สเตนเองนะครับคุณอนงนะครับ ท่านเอาเงินสดๆมาเลยนะครับเงินสดๆก็คือเงินจากพวกเราที่ไปทำบุญเมื่อเช้านี้เองนะครับก็อยากจะขออนุญาตเชิญคณะเลยนะครับคณะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีช่างช่าง ช่างถ่ายภาพอยู่
ไปบ้านเดินไปดูก่อนไป
ครอบครัวสุทธิวงศ์และขณะเดียวกันครอบครัวสุทธิวงศ์มีพี่สกินสุทธิวงศ์เป็นนักร้องวันนี้พี่สเตนก็อยากจะร้องบ้าง
เข้ามาละหอนเลยบ่ หางค่อยเออแม่
ไม่ร้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่ได้ใครได้เคยฟังเสียงน้าเต็นแล้วจะรู้สึกประทับใจ วันนี้เรามาสายของเพลงไทยสากลนะคะ ก่อนที่จะชมเพลงลูกทุ่งกัน ฟังน้าเต็นร้องเพลง ท่านจะเห็นความแปลกใหม่ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่ประภาพรนะครับคุณแม่พี่
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าขอบพระคุณครับเดี๋ยวพวกเราจะมาเจอกันอีกนะครับขอสองเพลงนะฮะพี่
อ๋อ
นะครับเอาเพลงอะไรบ้างนะ
วง
ปั้นดินให้เป็นดาวบุ้ยกับเพลง
เพลงที่สองขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
ฟังเลยครับ
ชอบและตบมือหน่อยครับชอบตบมือ
เออ นี่บอกผู้จัดงานนะบอก
ดนตรีเลยครับ
นี่เราผู้ที่จ้างมาเนาะ
ย่าเขาเพิ่งมาพร้อมกันเนาะก็ไม่รู้
<laughs> ไม่ก็จะเอามานั่งเอามาเต็งเนี่ย
เออเหยียดได้พื้นที่เฮาบักลายเหยียดได้สบาย มาละแม่ หาที่เข้าบ่ได้ได้ต่างคน
จากดินก้อนเดียวฉันเคี้ยวฉันปาน เพื่อเธอสุขสันต์พบวันสดใส ปัดเลือบยุงลิ้นมิให้บินตอมตาย แม้ลมหายใจ ฉันยังกรองให้เธอ แหวกเมฆใหญ่น้อยที่ลอยความงาม หอบเธอขึ้นฟ้าเป็นดาวเลิศเลอ สาดส่องเรืองรุ่ง เหนือดาว